พระธรรมโยนาห์บทที่3คนนีนาเวกลับใจ แล้วพระวจนะของพระยาเวมาถึงโยนาเป็นครั้งที่สองว่า จงลุกขึ้นไปยังนีนาเวนครใหญ่ และจงประกาศข่าวแก่เมืองนั้นตามที่เราบอกเจ้า ดังนั้นโยนาจึงลุกขึ้นไปยังนีนาเวตามพระวจนะของพระยาเว นีนาเวเป็นนครใหญ่โตมโหฬาร ถ้าจะเดินข้ามเมืองก็กินเวลา3 วัน โยนาตั้งต้นเดินเข้าไปในเมืองได้ระยะทางเดินวันหนึ่ง และท่านก็ร้องป่าวประกาศว่าอีก40 วันนีนาเวจะถูกทำลาย คนนีนาเวได้เชื่อพระเจ้า พวกเขาได้ประกาศให้อดอาหารและได้สวมผ้ากระสอบ ตั้งแต่ผู้ใหญ่ที่สุดจนถึงผู้น้อยที่สุด เมื่อข่าวนี้ลือไปถึงกษัตริย์แห่งนีนาเว พระองค์ทรงลุกขึ้นจากพระที่นั่งและเปลื้องฉลองพระองค์ออก แล้วทรงสวมผ้ากระสอบแทน และประทับบนกองขี้เถ้า พระองค์ทรงออกพระราชกฤษฎีกาประกาศให้ทั่วนครนีนาเวว่า โดยอำนาจกษัตริย์และขุนนางทั้งหลาย คนหรือสัตว์เลี้ยงไม่ว่าขนาดใหญ่หรือขนาดกลาง อย่าลิ้มรสสิ่งใด อย่ากินอาหาร และอย่าดื่มน้ำ ให้ทั้งคนและสัตว์เลี้ยงนุ่งห่มผ้ากระสอบ ให้ร้องทูลต่อพระเจ้าอย่างจริงจัง ให้ทุกคนหันกลับจากการประพฤติชั่ว และเลิกการทารุณ ซึ่งมือพวกเขาทำ ใครจะรู้ได้ พระเจ้าอาจจะทรงหันและเปลี่ยนพระทัย พระองค์อาจจะทรงหันจากพระพิโรธอันรุนแรง เพื่อเราจะไม่พินาศ เมื่อพระเจ้าทอดพระเนตรการกระทำของพวกเขาที่ได้หันจากการประพฤติชั่ว พระเจ้าก็เปลี่ยนพระทัยเรื่องความหายนะที่พระองค์ตรัสว่าจะนำมาสู่พวกเขา พระองค์ไม่ทรงลงโทษเขา